สวัสดีครับ ผมนินจาก WILD Selection Outdoors นะครับ วันนี้ก็มีเต็นท์ Cloud Trace นะครับ จาก Naturehike มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นเต็นท์ที่น้ำหนักเบาที่สุดที่สุดของที่สุดเลยครับ มีน้ำหนักเพียง เก้าร้อยสามสิบ กรัมเท่านั้น หรือไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะครับ ส่วนมากเบาสุดของ Naturehike ก็จะเป็น หนึ่ง โลเศษๆกว่าๆอยู่ดีครับ ร้อย สองร้อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดเบื้องต้นให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับจากที่ได้เทสนะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันเด่นๆเลยคือโครงเสาอลูมิเนียมนะครับ เกรด เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จากแบรนด์ยูหนาน แล้วก็มีช่องสัมภาระนะครับ บริเวณด้านหัวนอนนะครับ ให้เราได้เก็บพวกกระเป๋าตังมือถืออะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นประตูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะไว้เก็บพวกกระเป๋ารองเท้าสัมภาระให้วางไว้ด้านนอกเต็นท์นะครับ เพื่อภายในเต็นท์เนี่ยเราจะได้นอนแบบเต็มที่นะครับ ไม่ต้องเบียดกับของอะไรให้มากมายครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับ ที่เป็นจุดเด่นก็คือตัวฮุกนะครับ บริเวณหน้าประตูนะครับ ที่ไม่ต้องปักสมอบกอีกแล้ว ใช้ล็อกกับตัวโครงได้เลย สรุปจากที่ผมได้ลองเทสนิดๆหน่อยๆนะ ผมขอเรียกว่ามันไม่เต็มร้อยแล้วกัน เพราะเรื่องของการปักสมอบกไม่ครบแบบว่าไม่ได้ปักเลยอ่ะ ไม่มีที่นะครับ พอดีว่าข้างนอกเนี่ยพื้นมันแฉะหมดก็เลยไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็ผมอาจจะไม่ใช่สายเดินป่าที่ลึกๆเลยอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็จากที่ผมสัมผัสแล้วกันตามความรู้สึกผมเลย ก็คือนะครับในเรื่องราคาเนี่ยกับประโยชน์อะสำหรับผมก็ยังคิดว่าถ้าถ้าเราไม่ได้แบบว่าป่ามากๆ หรือว่าต้องการให้แบบน้ำหนักเบากว่าเดิมอะไรมากขนาดนั้นอะต่างกันร้อยสองร้อยได้ก็แนะนำเป็นตัว Cloud Up สิบ ดี เพราะจริงๆเต็นท์ Cloud Trace น่าจะอัปเกรดมาจาก Cloud Up สิบ ดี อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับความคิดผมเลยข้อมูลอาจผิดได้ อันนี้ก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าด้วยชื่อรุ่นรูปทรงสีและวัสดุโครงเสาอลูมิเนียมนะครับ ก็มาจากแบรนด์ยูหนันเหมือนกัน ผมเลยมองว่าโหมันน่าจะใช่เลยอ่ะ ก็เลยมองว่าแบบ Cloud Up สองก็เอ้ย Cloud Up ขออภัยครับ Cloud Up สิบ ดี ก็ยังน่าใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมองแบบว่าอยากได้เต็นท์ที่เบามากๆ หรือว่าตัวเดียวจบๆไปเลยนะครับ ก็แนะนำลุยเลยครับสำหรับตัว Cloud Trace รุ่นใหม่
สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ